ควายมาเลี้ยงในหนองสาจ้ะพี่น้อง หญ้าผักบุ้งนะจ้ะ มันมากินผักบุ้งเนาะกับหญ้าป้อง เลี้ยงควายวนไปจ้ะพี่น้อง เป็นเครือผักบุ้งเนาะจ้ะ งามงาม ถูกฝนเนาะ มันก็บ่ได้มากินจักเทื่อเนาะ มาเห็นก็ล่าวใส่ล่าวใส่แล้วเนาะ สี่ตัวคือเก่าจ้ะพี่น้อง วิถีชีวิตเนาะจ้ะ บ้านนอกเนาะจ้ะ กะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายคือเก่า วิถีชีวิตอีสานบ้านเรา เอ้า ตกหยังบัด ตื่น ตกขุมหยังบุ ลาวพวดพวด เอ้า ฟ้าวลาวฟ้าวกิน ค่ำแล้ว จักหน่อยตะเว็นตกดินเนาะ เข้าคอก เครือผักบุ้งนะจ้ะ นั่งเบิ่งควายเล็มหญ้า เอาควายมาเล็มหญ้าในหนองสาเนาะจ้า น้ำบกเบิดแล้ว บ่มีน้ำ มีแต่หญ้าเนาะ หญ้าก็เขียวดีดี หญ้าป้องกับ อั่น ยอดผักบุ้ง เครือผักบุ้ง เล็ม ใกล้สิค่ำแล้วเนาะจ้า ตอนนี้ก็สิบเจ็ดนาฬิกาเนาะ กินหญ้าเนาะพี่น้อง กินหญ้าวนไป เลี้ยงควาย หญ้างามงามฟ้าวเล็มฟ้าวกิน ค่ำแล้ว จักหน่อยเข้าคอก มีสี่ตัวเนาะควาย หญ้าป่องจ้าเบิ่งแหน่ เขียวๆงาม ฟังเสียงควายเล้าหญ้าเนาะจ้า เล้าพรวดพรวด เครือผักบุ้ง